กราบนมัสการพ่อท่านพันเตหมู่สงฆ์ เจริญธรรมญาติโยมนะ ก่อนกินอาหารก่อนฉันอาหารก็มากินอาหารใจก่อนนะ จริงๆเราชาวโศกนี่มัน มันมากันไกลเยอะนะไม่ใช่ใกล้หรอก ทีนี้คนที่จะมาแบบชาวโศกเรานี่มันคงมีไม่เยอะ แต่มีไม่เยอะเราก็อยู่เพราะเรา มาในเส้นทางนี้เรามาจริงๆไง เราไม่ได้มากันเล่นๆนะในชาวโศกแต่ละคนเนี่ย มาทำกันจริงมาทำกันจริงๆจังๆทำจริงๆจังๆของอินทรีย์พระแต่ละคน ว่าจะไปกันได้เท่าไหร่ มันไม่ใช่เรื่องสนุกที่จะมาง่ายๆไง มันต้องมีทั้งอินทรีย์พละมันต้องมีทั้งปัญญาต้องมีทั้งความรู้ มันต้องครบเลยนะโยมในชาวโศกอ่ะ ถ้ามีแค่ ปัญญาอย่างเดียวมาอยู่อยู่ไม่ไหวนะ เดี๋ยวมันก็ไป ถ้ามีแต่มีแต่เจโตอย่างเดียวก็ไม่ไหวอีกมันต้องมีทั้งสองมุม ปัญญาก็ต้องมีเจโตก็ต้องมี แล้วก็ต้องสร้างจิตวิญญาณให้กับตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆให้มันแข็งแรง แล้วก็อยู่ปัจจุบันให้มากขึ้นมากขึ้นมันมีแค่นี้จริงๆมีศีลมีเพื่อน ที่อุดมการณ์เดียวกันสำคัญตรงนี้นะโยมหมู่กลุ่มนี้สำคัญมากเลย อาตมาอยู่ๆไปก็นั่งมองทิศทางไว้เออ ถ้ามองไปที่เราคุ้นเคยอยู่ชาวโลกีเข้ามาที่บ้านเราไม่มีใครจริงๆนะ ที่เขาไม่กินเนื้อสัตว์เหมือนเรามันไม่มี มันมีแค่กลุ่มพวกเราที่ไม่กินเนื้อสัตว์อ่ะ แต่ก็ไปบ้านก็โอเคนะ ถ้าจะไป เขาก็เหมือนเราเหมือนญาติพี่น้องเขาคนหนึ่งเหมือนปู่ย่าตายายเขาคนหนึ่ง ที่เขาเคยเขาเคยได้อาศัยเรา แต่เขาก็มองเราเหมือนสัญลักษณ์มากกว่ามั้งทุกวันเนี้ยแล้วถ้าไปนะเขาก็มองเราเหมือนสัญลักษณ์ เราไปก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาบ้างมาก่อนนี่พูดบ่อยแต่ตอนหลังถ้าไปบ้านก็จะบอกเขาให้กินข้าว กินผลไม้ ร่างกายจะได้ไม่ค่อยป่วยไง ใช่ไหม ถ้ามีกินข้าวไม่กินผลไม้ไปกินอาหารเซเว่นนี่มันป่วยเพราะมีแต่อาหารกรอบๆแกรบๆแล้วรสก็จัดกว่าอีก แล้วฟังข่าวดูเด็กทุกวันนี้ ไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินผลไม้นะโยม กินอาหารที่เซเว่นน่ะ พอรสมันจัดกว่าไงมันมีทั้งทั้งเค็มทั้งหวานทั้งกรอบทั้งไม่รู้ว่ารสมันจัดกว่าธรรมชาติเยอะ ทีนี้คนก็จะป่วยเยอะแหละถ้ากินอาหารที่เซเว่นน่ะ ทั้งเคมีทั้งสารปรุงแต่งครบ แล้วจะยังไงเนี่ยฮะถ้าป่วยแล้วร่างกายหมดเลยนะ แต่พวกเราชาวโศกนี่รู้รู้มากขนาดนี้แล้วมันคงพอเป็นพอไปหรอก อาตมาชาวโศกมันมันมันรอดนะแต่ละคนเนี่ยที่มารู้ธรรมะเนี่ยเรารอด เพราะเราก็รู้แบบพระเจ้าสอนไงแล้วพาตัวทำจริงๆ แล้วตัวเราก็ได้อาศัยจริงๆและสิ่งนี้มันประเสริฐสุดกับ กับชีวิตจิตวิญญาณคนเลยมันจะได้ผลไปตามไปติดตัวเราไปตลอด แม้แต่เราอยู่ปัจจุบันมันเราก็ได้อาศัยธรรมะเนี่ยมันจะคุ้มครองตัวเอง มันจะพึ่งพาตัวเองได้แล้วมันจะอยู่สังคมเป็นอยู่ผาสุกเพราะเรารู้เท่าทันสิ่งต่างๆของโลกเขาไงใช่ไหม <coughs> และที่สำคัญสูงสุดคือรู้ทันจิตวิญญาณเราอะ จิตวิญญาณเรามันไปติดอะไรไปหลงอะไรตรงเนี้ยที่พาทุกข์ แต่คนเราก็ไม่รู้ตรงนี้ไง ไปมองนอกตัวนอกตนนึกว่าสิ่งอื่นพาเราทุกข์จริงๆที่เราทุกข์ร้อนเพราะตัวเราเองนะไปมองนอกตัวนอกตนเกินไปใช่ถ้าอยู่กับข้างนอกสังคมหรืออยู่กับคนก็มีเพื่อนร่วมงานใกล้ๆอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างที่มันไม่เข้าใจกันบ้างไม่ถูกใจกันบ้างมันมีเป็นเรื่องธรรมดาของโลกนะโยมถ้าคบคนที่ถูกใจก็สบายหน่อยถ้าคบคนไม่ถูกใจก็ไม่สบายมากนิดนึงแต่ถ้าเราทำงานมันก็เลี่ยงไม่ได้นะโยม มันก็ต้องอยู่แบบหวานอมขมกลืนไปการคลองเลือกอยู่นอกก็เป็นอย่างนั้นในที่นี้ก็ต้องมีนะโยม แต่เป้าหมายสูงสุดชาวโศกเรามาคือมาอยู่ความไม่มีอะไรมาอยู่ความให้การเสียสละไง แล้วเรากินนิดหน่อยใช้นิดหน่อยมันเป็นจริงๆเลยนะโยม ถ้าเรากินน้อยใช้น้อย อาศัยสิ่งของไม่ต้องเยอะนัก มันจะมั่นใจนะโยมในชาวโศกเราเนี่ย ถ้าเรากินน้อยมื้อลงอยู่ได้ง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆมันจะสบายไงวันนักก้าวที่ชาวโศกอาตมามีครบเลยนะชาวโศกไม่ได้กินยากนะโยมกินง่ายอยู่ง่ายเนื้อสัตว์ไม่กินมันสบายตั้งเยอะแล้ว กินผักผลไม้ให้พออยู่อาศัยวันวันหนึ่งอืมอาตมามองมันสบายจริงๆเลยมาเจอชาวโศกเนี่ย ตั้งแต่เจอทบทวนดูเทียบเคียงดูตั้งแต่เราคลองเรือนมาจะมาเจอชาวโศกเนี่ย เออมันดีขึ้นนะจิตวิญญาณเราดีขึ้นมันเปลี่ยนไปในอีกมุมหนึ่งได้ แล้วสูงจริงๆคือคนที่เป็นให้เนี่ยเขาจะไม่รังเกียจไปตรงไหนอะ ถ้าเรามีอะไรจุนเจือเขาบ้างเขาจะไม่รังเกียจ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วไงมีแต่ปัญญาที่จะเหลืออยู่จะบอกญาติโยมทำยังไงให้เราเป็นอยู่ผาสุกตรงเนี้ย <coughs> ถ้าเราไม่สะอาดบริสุทธิ์มันไม่สบายนะโยม จริงๆเราก็ทำปัจจุบันนั่นแหละวันต่อวันคืนต่อคืนกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ <coughs> ใช้สิ่งของไม่เยอะ ใจเราก็รู้จักอ่านจิตวิญญาณเราเป็นเออ เรายังติดอะไรหลงอะไรอยู่ที่มันทุกข์ร้อนเพราะเราตั้งใจตั้งภพตั้งความหวังนะโยม คนเราที่ทุกข์ร้อนทุกวันเนี่ยไม่ได้ดั่งใจ <coughs> พอไม่ดั่งใจมันก็เลยทุกข์ใจ อะไรก็แล้วแต่ที่เราถูกใจมันจะสบายมันจะเบาทีนี้สัจจะจริงๆมันก็ไม่ถูกใจหมดทุกเรื่องหรอก มันไม่ถูกทุกเรื่องหรอกแม้แต่ร่างกายเราอย่างเงี้ย <coughs> ช่วงหนุ่มๆแข็งแรงไง พออายุมากขึ้นมากขึ้นมันชักไม่เหมือนเดิมแล้วไงใช่ไหมมันเริ่มเสื่อมเริ่มเปลี่ยนไปทางที่เสื่อมลงไปอายุมากขึ้นมันก็ยิ่งมากขึ้นนะโยมมากขึ้นเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นสัจจะ ของร่างกายมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ช่วงหนึ่งมันก็จะทรมานมากขึ้นอายุมากขึ้นเรื่องธรรมดาถ้าพูดมุมนี้คนไม่อยากฟังแต่ต้องฟังโยมต้องฟังและรับความจริงตรงนี้ให้ได้ กับการเปลี่ยนแปลง ที่มันจะมาถึงร่างกายเรา <coughs> แต่จิตใจเราสร้างได้นะโยม เราเจอวัดเนี่ยเราสร้างจิตวิญญาณดีๆให้กับตัวเราเองได้แล้วเราก็ ทุกข์แต่เราไม่เดือดร้อนใจมันทำได้โยมมันทำได้แต่เราต้องฝึกไงฝึกรับความจริงแล้วก็ลดละไปให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นลดละเยอะเยอะขึ้นลดละได้เยอะขึ้น เราติดอะไรน้อยลงพอติดน้อยลงเราก็ทุกข์น้อยลงแล้วเราไม่ต้องไม่ต้องตั้งภพไม่ต้องตั้งความหวังพอไม่ตั้งภพไม่ตั้งความหวังเราก็จะไม่ผิดหวังไงใช่ไหม ถ้าเราไปตั้งภพต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันทุกข์ใจไงมันผิดหวังตรงเนี้ย จิตวิญญาณคนมันก็มีดูดกับผลักอะแล้วก็เฉยเฉยเด้อเด้อแต่ชาวโศกเราให้เฉยแบบผู้รู้ไง เฉยแบบกิเลสไม่ทำงานในจิตวิญญาณเราเออ เฉยเพราะเราได้ลดละกิเลสลงไปแล้วได้ไม่น้อยแล้วแล้วก็เฉยเพราะใจมันเฉยเฉยอย่างผู้รู้อ่ะถ้าเป็นชาวโศกต้องเฉยแบบผู้รู้นะโยม เฉยแบบมีปัญญารู้ความจริงเฉยแบบไม่ติดไม่ยึดอะไรเฉยแบบไม่หลงอะไร เราก็รู้เขาทุกเรื่องไปอะโยมโลกในโลกเขามีอะไรเราก็รู้โทรทัศน์เปิดแก๊กขึ้นมาข้างนอกเนี่ยเปิดเขาก็รู้เขาโฆษณาขายของอะไรมันจะมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เราก็รู้ในสังคมนี้เขามีอยู่มาในโทรทัศน์ในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นเราเพราะทุกวันนี้มันมาถึงในมุ้งเลยไง พอมาถึงในมุ้งเสร็จมันก็มาไม่มีอะไรมากมายไปกว่าที่จะชวนไปซื้อของชวนไปหาของนะโยมโทรทัศน์ หรือ อินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ก็ชวนจะไปซื้อของ ของดีของถูกราคาไม่แพงของใหม่พิเศษ เขาพูดเพื่อให้เราซื้อไงใช่ไหมมันก็มีอยู่แค่นี้หรือไม่ก็มีหนังมีละครเออมีหนังมีละครก็ดูกันเพลิดเพลินไปแล้วก็โฆษณาขายยา แล้วโฆษณาการไปเที่ยวบ้างไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้ถ้าเรามีตังค์เหลือเยอะก็ชวนมาไปเที่ยว ในสังคมก็มีอยู่เท่านั้นจริงๆนะโยม เอ๊ะพูดไปพูดมาเดี๋ยวก็ <laughs> บนผิวโลกใบนี้ก็มีดินน้ำลมไฟไปโน่น <laughs> โยมก็จะไม่อยากฟังนะ มันก็ปรุงแต่งเปลี่ยนที่ไปไอ้ที่เราไม่เคยเห็นมันก็อยากไปเห็นใช่ไหม ปกติของคนเราเนี่ยที่ไหนเราไม่เคยไปเราก็อยากไป คนอยู่ทะเลก็อยากไปเที่ยวภูเขา อยู่ทะเล น้ำทะเลทุกวันทุกวันเบื่อก็อยากไปภูเขา คนบนภูเขาก็อยากไปดูทะเล เพราะเบื่อภูเขาไงไปดูทะเล ไม่เคยเห็นทะเลก็อยากไปดูโอ้ทะเลกว้างใหญ่อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหทำไมกว้างใหญ่จังคนภูเขาเห็นน่ะถ้าคนอยู่ทะเลเป็นภูเขาโอ้โหสูงใหญ่มีป่าร่มเย็นสบายดีนะ <laughs> ทุกอย่างมันมีให้เราถ้าเราไม่เคยเห็นมันก็จะชอบอ่ะถ้าเราตั้งมีภพมี ใจอยากไปเที่ยวอยากไปดูไปเห็นอย่างเงี้ยถ้าใครอยากไปเที่ยวอยากไปเห็นไม่ได้ไปมันก็จะทุกข์ไง ไปลงตรงที่ถ้าเราได้เราอยากไปไม่ได้ไปมันทุกข์ไงถ้าเรารู้ความจริงมากขึ้นมากขึ้น ถ้าพูดจริงๆนะโยมทุกวันนี้ <coughs> ถ้าดูทางโทรทัศน์ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีภาพสวยงามมากมายนะถ้าเราจะดู เราไปเองธรรมชาติเราไม่เห็นอย่างที่เขาถ่ายให้เราดูนะโยม อ้าวเขาออกโทรทัศน์ให้ดูเนี่ยเขาถ่ายต้นไม้ดอกไม้ให้ดูเนี่ยตามฤดูกาลออกมาให้เราดูสวยงามมากเลยนะโยมถ้าโยมไปตามธรรมชาติจะไม่เห็นนะ ต้องไปตามฤดูกาลจะเห็น ถ้าในโทรทัศน์นี่เขาไปถ่ายมุมถ่ายเวลาให้เราดูสวยงามโยมในภาพในภาพแบบสวย ถ่ายขึ้นมาให้เราดูสวยงามไปแหละไปในธรรมชาติอาจจะไม่เห็นสวยเท่านี้นะโยมแต่แต่ไปได้เปลี่ยนที่ไง ไม่เดินบิณฑบาตกับหลวงพ่อยังถามเลยโอ้ยเขาจะไปเยี่ยมหลวงพ่อที่วัด <coughs> เขาจะไปช่วยเก็บอะไรต่ออะไรหลวงพ่อพูดให้ฟัง <coughs> ไอ้เราก็พูดหลวงพ่อต่อหลวงพ่อเขาจะไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยมั้ง ออกจากบ้านไปได้เปลี่ยนบรรยากาศไงได้ขับรถไปไกลได้เห็นข้างทางได้เปลี่ยนที่คนเราถ้าอยู่กับที่แล้วมันก็เบื่อไงโยมอยู่กับอยู่อยู่กับที่มันเบื่ออยู่บ้านทุกวันทุกวันมันเบื่อ เหมือนคนอยู่วัดก็เหมือนกันอยู่วัดทุกวันทุกวันอาจจะเออไปตรงนั้นตรงนี้บ้างเปลี่ยนบรรยากาศไงแต่ถ้าโยมรู้ความจริงตามความเป็นจริงมากขึ้นแล้วโยมไม่ตั้งภพไม่ตั้งความหวังก็ไม่ได้อยากไปไหนนะโยม แล้วเรื่องจริงก็เป็นอย่างนั้นถ้ามีงานเราก็ไป มีธุระเราก็ไป มีความจำเป็นจะทำอะไรเราก็ไป แต่ถ้าไม่มีธุระไม่มีความเจ็บจำเป็นเราไม่อยากไปนะโยมเพราะมันรู้สาระแล้วไงไม่รู้นะอายุมันมากขึ้นแล้วมันก็รู้อะไรมาพอสมควรแล้วมั้งมันก็เลยเฉยๆจะไปไหนมาไหนถ้ามีงานก็ไปแหละสมควรไปเราก็ไปเป็นตามหน้าที่ตามงานของเราที่เราควรไป และจริงๆชาวโศกเขาอยู่ความสาระจริงๆนะอยู่ก็สาระ อยู่กับประโยชน์ที่จะอยู่อาตมาว่าอยู่วัดมันแสนสบายจริงๆนะ เป็นที่กว้างๆเป็นที่เดินเหินอย่างเงี้ยโอ้มันกว้างๆมันที่ไปที่มา วัดจริงๆบ้านจริงๆคุณจะใหญ่โตแค่ไหนจะเท่าวัดเออฮะ คุณจะมีคุณจะมีบ้านเป็นร้อยไร่ที่บ้านนะ และอย่างในกรุงเทพอะถ้าอยู่ในกรุงเทพนะโยมก็อยู่กันแค่กว้างสี่เมตรยาวสิบสามเมตร ตึกห้องหนึ่งก็ไม่กว้างสามเมตรเขาบอกสี่เมตรไม่ถึงสี่เมตรหรอกสามเมตรเจ็ดสิบมันเป็นทันมันเป็น มันเป็นขอบเป็นทันเป็นต้นเสาเป็นกำแพงมันก็เหลือสักสามเมตรแปดสิบเท่านั้นแหละ ลึกก็สิบห้าเมตรก็เหลือสักสิบสามเมตรสิบสี่เมตร มีห้องน้ำมีอะไรถ้าอยู่ ในเมืองนะถ้าอยู่ตึกสี่ชั้นก็มาอยู่แค่เนี้ยอย่างเก่งคุณก็มีที่สักร้อยกว่าตารางวาโอ้โหมันสุดยอดมากเลยนะโยม ในสีลมมีถ้าใครมีที่สักห้าสิบตารางวานี่สุดยอดเลยนะโยม ในซอยซอยที่อาตมาอยู่เนี่ย <coughs> มันมีที่ร้อยกว่าตารางวาหรือห้าสิบตารางวามีอยู่แค่สามหลัง ในสีลมที่อาตมาอยู่เนี่ย และหนึ่งเนี่ยเป็นบ้านอาตมาอยู่หลังหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานอกนั้นก็ห้าสิบตารางวาหรือร้อยตารางวาเท่านั้นเองทั้งซอยมีอยู่สามหลัง ดีที่สุดก็มีแค่เนี้ยไอ้คำว่าดีที่สุดทุกวันนี้มันก็มีอะไรมีแต่ตึกบังหมดอีก เมื่อก่อนนี้อยู่เนี่ยโอ้ยใกล้โรงแรมออเรนเต็ลเนี่ยเขาจุดพลุเลยขึ้นไปมันเห็นสว่าง แต่พอเขาสร้างตึกขึ้นมาอีกหลังสองหลังมันมองไม่เห็นเลย <laughs> เนี่ยมันเปลี่ยนหมดเลยแม้จะมีบ้านอยู่ที่ดีแล้วนะมันยังมีอย่างนี้เลยพอสร้างตึกขึ้นมา ปลายทางของชีวิตคนเราไม่มีไม่มีอะไรสูงไปกว่าที่กินที่อยู่โยม และอยู่ที่ปัจจุบันน่ะดีที่สุด แล้วอยู่ที่วัดเนี่ยดีที่สุดแล้วมีที่เดินมีที่ไปที่มาอาหารการกินพอสมควรทำคนละไม้คนละมือแล้วพ่อบอกว่าไงโยมรู้ไหมอ่ะ <coughs> บอกพ่อท่านภูมิใจมากสุดคือบุญนิยม <coughs> บุญที่โยมได้สร้างเขาไว้เนี่ยทำอยู่ทำกินและช่วยกันทำเนี่ยมีคนละมุมคนละช่วยกันทำมีแม่ครัวทำมีคนทำงานมีร้านค้ามีโรงชมพูมีโรงจุลินทรีย์ก็ทำกันไปช่วยกันทำไปแล้วเราก็แค่อาศัยกินอาศัยอยู่อาตมาว่าสมบูรณ์นะ สมบูรณ์ในบุญนิยมที่พ่อสร้างไว้เนี่ย แต่คุณต้องลดกิเลสลงให้พอเป็นพอไปนะโยมต้องลดความติดความยึดลงไปให้พอเป็นพอไปนะที่อยู่เป็นสุขถ้าคุณยังมีความอยากเยอะอยู่ความต้องการเยอะอยู่คุณอยู่ไม่สบาย แต่ถ้าคุณรู้สาระจริงๆแล้วลดลงมาได้ความอยากความติดยึดลงมาพอสมควรเนี่ย แล้วมีแค่งานทำแล้วมีที่กินที่นอนเนี่ยอาตมาว่าสมบูรณ์สุดสูงสุดแล้ว แล้วสูงไปกว่านั้นโยม <coughs> จะไปหาคนไม่ติดอบายมุขอะมันมีที่ไหนในเมืองไทยอะฮะ เอาแค่ไม่กินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ย มันมีที่ไหนอะข้างนอกอะไม่มี อาตมาเคยพูดใกล้ๆว่าญาติพี่น้องเราเขายังไม่เลิกเลยก็เลิกแต่คนหนึ่งบางทีอย่างเงี้ยเอา แล้วที่นี่อยู่เลิกกันไปสิบยี่สิบคนเลยไม่กินเนื้อสัตว์อะใช่ไหม แล้วไปหาที่สมบูรณ์ที่สุดกว่านี้ไม่มีนะโยม มันมีแค่ที่พ่อเราสร้างไว้เองที่เป็นบุญนิยมเนี่ยเพราะพ่อเราปลูกฝังคนว่าให้ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ติดอบายมุขให้ทำงานให้เสียสละ <coughs> ให้เป็นของส่วนกลางเป็นขององค์รวมและอยู่ด้วยกันด้วยการพึ่งพาเหมือนพี่เหมือนน้องจะไปหาที่ไหนบนผิวโลกใบนี้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกันพ่อเคยพูดถึงการไม่ใช้เงินนะ พูดถึงการไม่ใช้เงิน <coughs> พ่อท่านพูดอย่างนี้ว่า ถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะ คุณไม่ใช้เงินคุณอยู่ไม่ได้นะ แต่ถ้าอยู่กันห้าคนเจ็ดคนสิบคนแบบนี้ ถ้าสมมติว่าคุณป่วยคนหนึ่งสองคน ถ้าอยู่กันสิบคนไอ้เจ็ดคนยังทำงานได้ยังดูแลกันได้แล้วก็ยังมีจุนเจือกันแต่ถ้าอยู่คนเดียวถ้าคุณป่วยลงมาเนี่ยคุณทำยังไงอ่ะคุณต้องมีเงินไว้ใช้ไงจะไม่มีเงินต้องมีในหมู่กลุ่มชาวโศกท่านนโยมที่อยู่ได้แล้วก็ต้องอยู่ในหมู่กลุ่มเราด้วยอีกไง ใช่ไหม มันจะมีตัวช่วยกันอะไรกันมันจะสมบูรณ์ตรงนี้ ไม่ง่ายนะโยมแค่ไม่ใช้เงินเนี่ยไม่มีเงินเนี่ยมันไม่ง่ายแต่ในชาวโศกเราทำได้ไงเพราะพ่อเราสร้างไว้เนี่ยมีทั้งแผ่นดินมีทั้งอาหารมีสถานที่พออยู่อาศัยแล้วมีคนรู้แล้วมีคนมีปัญญารู้มีคนมีภูมิรู้ อยู่เป็นปึกเป็นแผ่นไงทีนี้คนไม่ต้องมีทรัพย์สินไม่มีเงินทองนี่อยู่ได้ มาใส่พึ่งพากันไปแล้วก็มีน้ำใจจริงๆให้กันตรงนี้สูงสุดคือมีใจให้กันตรงนี้สำคัญให้ขบวนการกลุ่มต้องมีนะโยม สมบูรณ์สุดคือต้องมีหมู่มีกลุ่มไงใช่ไหมออกจากหมู่จากกลุ่มไปนี่ไม่ง่ายเลยและในกลุ่มโลกุตระเราก็จะพาไปที่สูงอย่างเดียวเลยไงโยมพาไปลดไปละพาไปไม่ให้ติดไม่ยึดพาไม่ไปให้หลงอะไรในสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในสิ่งโลกนี้แต่เรามีปัญญาเราก็รู้เท่าทันแล้ว เพราะเราอยู่โลกุตระเนี่ยอยู่ในโลกของ ที่พ่อสอนเนี่ยพอเราครบเลยไง ทั้งมีทั้งรู้เรื่องราวต่างๆแล้วรู้เรื่องทางจิตวิญญาณของเรารู้สิ่งต่างๆของโลกที่เขามาปรุงแต่งให้เราเห็นมันจะเห็นไงโลกุตระนี่มันจะมองรอบไปถึงขนาดนั้นนะโยมมันไม่ได้ชัดแค่นี้นะโยมโลกุตระของเราเนี่ย มันชัดปัจจุบันเสร็จแล้วใช่ไหมอ่านจิตวิญญาณเราเป็นแล้วใช่ไหมดูกิเลสเราเป็นแล้วใช่ไหม จริงๆศาสนาพุทธสอนให้อยู่ปัจจุบันน่ะพออยู่ปัจจุบันทุกวันทุกวันทำถูกต้องอดีตมันจะถูกต้องโยม ถ้าเราทำปัจจุบันเนี่ยถูกต้อง วันนี้ถูกต้องไม่ผิดศีลห้าไม่ผิดศีลแปด แล้วทำทุกวันแบบนี้ แล้วพอทำทุกวันแบบนี้เสร็จวันนี้ก็จะเป็นอดีตไง พอไปอดีตนานขึ้นนานขึ้นเนี่ยพอนานวันขึ้นนานวันขึ้นเนี่ย เราจะคำนวณอนาคตได้ เราจะคำนวณอนาคตของเราได้จะเป็นยังไง <coughs> แล้วคนก็ชอบถามนะ โอ้ยตายแล้วไปไงเอ้เราก็ยังไม่เคยตาย <laughs> ไอ้เราก็ยังไม่ตายอ่ะเราเพียงแต่ว่าอ๋อ <coughs> จิตวิญญาณมันไม่มีตัวตนมีแต่ความรู้สึกนี่ ความรู้สึกคุณปัจจุบันที่ยังมีลมหายใจเนี่ยถ้าคุณมีความรู้สึกดีๆเนี่ยมีปัญญาชัดเจนและดูใจตัวเองเป็นเนี่ยความรู้สึกของเราความนึกคิดของเราที่มันไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยไม่เดือดร้อนใจเนี่ยแล้วมันสมบูรณ์ สมบูรณ์ดีอยู่เนี่ยถ้าเราหมดลมหายใจตัวนี้มันพาไปเกิดอาตมาก็พูดแค่นี้เหมือนกันไม่รู้จะพูดอะไรได้มากกว่านี้ท่านี้ในตัวทุกคนมันมีความรู้สึกแบบนี้ที่ในความรู้สึกแบบนี้ก็จะพาตัวเราไปเราไปเกิดตรงไหนตัวนี้มันก็ติดตัวเราไปอาตมาเคยพูดไม่ค่อยบ่อยนักนะอ้าว เราเกิดมาเนี่ยเขาติดบุหรี่ติดเหล้ากันทั้งนั้นเนี่ย รอบตัวเราเนี่ยเขาติดการพนันทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนฝูงเราก็กินเหล้าบ้างสูบบุหรี่บ้างเล่นการพนันบ้างแต่เราไม่เห็นหลงอะไรอ่ะทำไมอ่ะฮะก็เพื่อนฝูงเขาติดกันทุกคนแต่เราไม่หลงไม่ติดอะไรมากมายเลยนี่ใช่ไหมพอมาเจอพ่อพูดปุ๊บมันก็ทิ้งได้ไม่ยากแม้แต่เนื้อสัตว์มันก็ไม่ยากอาตมามีข้ามภพข้ามชาติมานะในความรู้สึกอ่ะงั้นมันจะมาเลิกกันได้ง่ายๆยังไงแค่เนื้อสัตว์อย่างเงี้ย แล้วใบมุกทุกคนติดเต็มเลยอ่ะท่านี้พ่อเราก็สอนมาทุกเรื่องทุกมุมนะโยมในชาวโศกเราสอนแม้แต่ไม่กินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยมันจะได้ถึงจิตวิญญาณอ่ะมันจะรู้เหตุรู้ผลรู้เท่าทันสิ่งต่างๆตรงนี้ชัดเจนว่าเนื้อสัตว์มายังไงเป็นยังไงจะได้มาด้วยการยังไงก่อนเกิดเป็นยังไงและตอนถูกฆ่าเป็นยังไงมันรู้รายละเอียดเลยไงใช่ไหมพอรู้รายละเอียดแบบนี้มันเกิดความเมตตาแหละมันก็ไม่ไปหลงแหละพอชัดเจนเสร็จแล้วเชื้อโรคก็มีเยอะอีก แล้วเราก็รู้ความจริงตรงนี้เบียนภัยอีกมันไม่กินหรอกโดยเด็ดขาดถ้ารู้ไปถึงจิตวิญญาณจริงๆเลยอ่ะ การใช้ชีวิตมันก็เลยไม่ได้ยากอะไรไงที่พ่อเราสอนเรามาเนี่ยโอ้ยมันอยู่ง่ายจะตายไปชีวิตกินง่ายๆอยู่ง่ายๆโอ้ย พ่อท่านบอกโอ้ยชีวิตมันเลี้ยงง่ายเออเหมือนยอดหญ้ามันอยู่ไม่ได้ยากเย็นอะไรมันก็จริงนะโยมถ้าเราฝึกมาถึงรอบนึงสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยู่กินง่ายอยู่ง่ายเราสบาย เราก็แค่พออาหารให้มีโปรตีนมีแร่ธาตุวันต่อวันคืนโปรตีนแล้วก็ได้จากถั่วก็ได้มีใช่ไหมแร่ธาตุต่างๆก็มาจากผักผลไม้เราก็รู้เราก็กินให้มันสมดุลวันต่อวันคืนต่อคืนอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยหมอเขียงมาบอกเรื่องฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอีกใช่ไหมเราก็รู้อีกผลไม้อะไรฤทธิ์ร้อนผลไม้ฤทธิ์เย็น <coughs> ผักอะไรมีฤทธิ์ร้อนมันก็มีบอกอีกแล้วก็ใช้แบบเนี้ยแล้วเราก็จะอยู่สบายจริงๆอะรู้กินรู้อยู่แล้วรู้อาหารที่เราเวลา มีปัญหาอะไรขึ้นมาจะกินอะไรให้เราสบายขึ้นเราก็รู้อีกสุดท้ายเรามีครบหมดแล้วนะโยมในชาวโศกเนี่ยมีให้ทุกครบเลยทั้งการกินการอยู่การใช้ชีวิตทั้งอาหารการกินมีครบสมบูรณ์ ที่ชาวโศกเราว่าสบายนะโยมอันตรทรายเป็นชาวโศกเนี่ยอ่ะสาธุนะโยมนะ